ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เขินคนให้เค้ก แอฟ ทักษอร ส่งเค้กวันเกิดให้ตี๋ ธนพล ยิ้มเขิน กินไม่แบ่งใครเลย หลังมีกระแสจับจิ้นกัน ก็มีโมเมนต์หวานๆ น่ารักน่ารัก มาให้แฟนคลับไปอิน ได้ฟินอยู่เสมอ สำหรับดาราหนุ่ม ตี๋ ธนพล จารุจิตตานนท์ กับวันเกิดวันที่ 5 ธันวาคม อายุ 28 ปี นางเอกสาว แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ ก็ไม่พลาดที่จะส่งเค้กวันเกิดมาอวยพร งานนี้ตี๋ ธนพล โพสต์คลิปอวดเค้กวันเกิดสุดคิ้วลงอินสตาแกรม ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังหม่ำเค้กด้วยท่าทางที่อร่อยอร่อย ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มด้วยความเขิน พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่า กินไม่แบ่งใครเลยครับ ทางด้านแฟนคลับต่างกรี๊ดกร๊าดกันยกใหญ่ พร้อมทั้งคอมเมนต์แซวว่า มันสำคัญที่คนให้อะจิ ทำไมเราเขิน คนให้คือเบอร์หนึ่ง เค้กพี่แอฟอร่อยมากๆใช่ไหมคะ เค้กก้อนอื่นแบ่งได้ แต่ก้อนนี้แบ่งไม่ได้นะคะ จากเห็นโมเมนต์ตี๋แอฟฉลองวันเกิดด้วยกัน คงจะมีความสุขมากๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ